เนี่ยอัดอัดกดอัดเลย โอเคครับ สวัสดีคุณทุกคนนะครับ อยู่ผม locknas นะครับ ในคลิปเปิดกาชาคลิปแรกของ ชแนล นี้แล้วกัน มันมาพอดีเลย คุณแม่เทียแมท เอ่อ ในมา นี่ เรามีเพชรทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย สี่สี่ห้าอ่ะ ก็ผมเผลอไปจำไม่ค่อยได้เลยเปิดตอนไหน มีเปิดตอนคูคูคานใช่ไหมล่าสุดคือคูก็ไม่ได้อะไรนะครับ รู้สึกว่าจะจะเกลือบ่อยช่วงนี้ นี่ตู้เทียแมทมาพอดีแต่ว่าตู้สองผมรู้สึกว่าเทียแมทก็อยากได้แหละ แต่ถ้าโนอามาผมอยากได้โนอามากกว่า เพราะงั้นสักสองร้อยเม็ดน่าจะดีไหมวะ สักร้อยอ่ะ กดอ้าวเฮ้ย กดตัวทำไม อ่ะ กดไป กดตัวไป กดตัวสิบตัวไปก่อนค้าแล้วอัลเตอร์อีโก้อะอัลเตอร์อีโก้อีกแล้วไหนบอกว่าห้ามใช้รูเลอร์อัลเตอร์อีโก้วุบแกข้ามเดี๋ยวไม่มีหรอก ไม่แหลกไม่แหลก มาแต่เดี๋ยวนี้ผมป่วยผมจะดีใจ เอ้ย อะไรวะเนี่ยอาจจะดีใจมาก มันป่วยเจ็บคอ มันมีป่วยหลายแบบ ป่วยเจ็บคอ เป็นยูทูบเบอร์มันป่วยเจ็บคอได้ไง โอ้ถุงมือแจ็ค อันนี้อะไร เฮ้ย มันกระตุกนิดนึงคุณ อะไรอะเซเบอร์อ่ะไม่มีอะไร เอามา อีกห้า ไม่น่ามีอะไร อ่าไม่มีอะไร เปิด เฮ้ย มาปะเนี่ย นี่คุณแม่มา มาช่วยผมหน่อย มา มาช่วยสร้าง สร้างมนุษย์ในโลกใหม่ของผมหน่อย โลก โลก channel ใหม่ เออ มาเลย เฮ้ย นี่นี่นี่เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ผมว่าใช่ว่ะ เฮ้ย กระตุก กระตุก โอ้โห โอ้โห เนี่ย ใน ในนั้นคือกระตุกมาก อะไรอะ อะไรอะ อาเชอร์ อ่ะ เอ้า what เพื่อ อันสุดท้ายแล้วใช่ไหม ปุ๊บ โอ้โห โอเค เปิดสามสิบก็ได้มา เมื่อกี้ อ่ะ นี่หกสิบ สองร้อยก็ได้มั้ง พอได้อยู่ พระเจ้าจอเป็นยอดมาก <laughs> นี่อันนี้ไลฟ์อยู่ เอ้ย ได้เร็วๆสิ <laughs> จะไปไลฟ์เยอะเกิน แต่ไลฟ์เป็นชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งของไลฟ์จะเอาให้กับเปิดกาชาเฟสนี่กันวะ เดี๋ยวของเป็นซรี กับ เจจินาโกะ เทียมแบบ แต่ผมอยากได้โนอาร์มากกว่า อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสักสองร้อยโลแล้วกันเออ ไม่ไม่ได้ก็ ก็ได้เถอะเออ ได้เถอะได้เถอะ ไม่ได้เลยผมผมฟาดเคราะห์ใหญ่ไปแล้วเนี่ย มันต้องแบบหลังหลังจากนี้คือแบบกาชาแบบเปิดเปิดได้รัวๆเออ แบบไม่มีเกลืออีกต่อไปแล้วครับ เดี๋ยวถ้าเชื่อในศาสนาพุทธ เฮ้ย หมาปะเนี่ย แคสเตอร์ โอ้ยเจ็บเจ็บคอ หมา เฮ้ยสีทองคุณสีทอง สีทองเดี๋ยวแคปเลยเตรียมตัวแคปเลย โอ้โหเป็นไงล่ะ โอ้โห แคปแคปแคป แคปแคปแคป แคปแคปไม่ได้ แคปไม่ได้ว่ะโอ้ช่างมันแล้วกัน ได้แล้วเย้ อ่าแคปอะไรตอนนี้ ออกมาเทียมแบบ สี่ สอง เอ้ย เอ็น พี หนึ่ง ได้แล้วได้แล้ว นี่ไม่มีแล้วข้ามมาแล้ว คุณแม่เทียมแบบ
私はお母さん。
โอกาสั่ง
違う。それは役職。我が名はティアマト。アルターエゴでやってきた。驚いたか、人類。お前たちが滅びると、
หรือเขาหรือเขาตั้งใจ
私の負けが無意味になる。よって力を貸してやる、という感じだ。うん。喜んだな、人類。いいぞ。
ไปฟังก่อน หรือหรือเขาตั้ง หรือเขาตั้งใจลงแบบชนกระแสลูกเกินใหม่เป็นลูกโอชีวะเป็นตัวละครคุณแม่ที่มีตาเป็นรูปดาวเหมือนกันไง เออผมว่าใช่แน่เลยว่ะคุณ ผมว่าใช่เลยแหละเออ
ようこそ。
โอเคครับดีใจแล้วหกสิบโลได้เจอกันใหม่ตู้หน้าครับตู้โนอามั้งไม่รู้อะตู้ อาเคดอะเออโอเคครับจบคลิปบายแจ้กี่คลิปกี่โมงนะ ห้าทีบายจ้า